ที่พระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐนั้นได้ตรัสไว้ว่า บุคคลผู้ปรารถนาจะอุปถากเรา ก็ขอให้อุปถากภิกษุนั้นเถิด
ญาติโยม ที่มีปัจจัยจะนำใส่ที่
ค่ะ
แท่นศิลาฤกษ์
นะคะ นี่ค่ะ
ร่วม เป็นปัจจัย
นี่ค่ะ
ในการก่อสร้าง
นี้
เชิญเลยจ้ะ
มาร่วมกันดูแล
นะญาติโยมที่มีปัจจัยจะวางในหลุมศิลาฤกษ์นะสมทบทุนในการสร้างอาคาร
นะคะพุทธบริษัททั้งหลาย นี่ค่ะ
เชิญเลยจ้ะ
นี้คือสถานที่
มีไหม
ที่จะบวงสรวง
มีไหม นะถ้ามีเดินมาเอาปัจจัยมาใส่ในหลุมเลย
โดยมีพระพุทธเจ้านะคะประทับอยู่ ดอกไม้นานาพันธุ์
ฝากทรัพย์ไว้ในพุทธศาสนา
ค่ะ
สร้างกุศลอาภาษ
นี่นะคะ
นะญาติโยมเอาปัจจัยมาใส่ในหลุมได้เลยนะจ๊ะ
ได้รับการดูแลจัดประดับตกแต่ง โดยมีพระพุทธเจ้า
อนุโมทนานะท่านที่ลุกมาได้เชิญเลยปัจจัยอธิษฐานมาเลยแล้วใส่ลงไปในหลุม
นะคะประทับอยู่ ค่ะ นี้ ค่ะก็
นะ ว่าฝากทรัพย์ไว้เป็นทุนฝากทุนไว้เป็นเสบียง
เดี๋ยวก็คงจะมี พิธีการ ต่างๆ
นะเป็นมรรคผลนิพพานสืบไป
ค่ะ
นะก็ให้พวกเราทั้งหลายค่อยๆมา
ดูแลพระรัตนตรัย ร่วมกันค่ะ
ญาติโยมสาธุชนก็ขออนุโมทนา
พระองค์ก็ตรัสไว้ว่าบุคคลผู้ปรารถนาจะดูแลพระองค์นั้น
สาธุทานจะมากจะน้อยไม่สำคัญ
ก็ขอให้ดูแลอุปถาก
ยี่สิบ ห้าสิบหนึ่ง
ภิกษุค่ะ